โอ้บอกเลยว่าก็ตื่นเต้นมากดีใจมาก ก็มีน้ำตากันนิดนึง <laughs> พอด้วยความภาคภูมิใจที่ว่าเราฝึกซ้อมกันมาก็นานมากเลยค่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งอะไรก็ฝ่าฟันจนมาถึงวันนี้ค่ะ แล้วก็ได้เหรียญนี้ค่ะ
คือจากตอนชิงแชมป์เอเชียที่เราได้ทองแดงใช่ไหมนี่เรา up level ขึ้นมาเป็นเหรียญเงินแล้วอ่ะโอ้โหเป็นยังไงคะ
จริงๆก็ไม่ใช่เหรียญที่คาดหวังนะคะว่าหวังจริงๆแค่เหรียญทองแดงค่ะ
หวังจริงๆแค่เหรียญทองแดงเนาะ
จริงๆค่ะหวังแค่ติดเหรียญเฉยๆค่ะแต่ก็เกินเป้าหมายเหมือนกันค่ะรอบนี้
เราซ้อมกันมาหนักแค่ไหนเพราะจริงๆมีเปลี่ยนไม้สุดท้ายด้วยเนาะคือไอซ์เจ็บใช่ไหมก็เลยเป็นน้องหูมาแทนใช่ไหมคะเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ
คือ ในระยะการฝึกซ้อมเราก็ดึงน้องถูเข้ามาตีอยู่แล้วที่มีโปรแกรมการฝึกซ้อมนะคะแล้วก็คุยกันตลอดว่าแบบ ไม่เป็นไรผิดพลาดตรงไหนเราก็แก้ไขอะค่ะจนถึงวันทุกวันนี้ที่เราแข่งเนี่ยเราก็บอกนะว่าไม่เป็นไรนะรับไม้แล้ววิ่งให้ฟรีที่สุดเท่าที่เราเหมือนเราซ้อมมาเลยไม่ต้องคิดว่าเราจะดูใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ลึกๆเนี่ยในใจหนูนะคะก็ยังแอบคิดว่าน้องอาจจะตื่นเต้นเพราะว่าเป็นเกมแมตช์ใหญ่ของเขาด้วยจริงๆแล้วคือเขาตื่นเต้นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้บอกพี่ๆแต่เราก็แอบดีใจที่น้องเล็กสุดในทีมแล้วเขาสามารถทำได้ขนาดนี้คือภูมิใจมาก
เอาถูอยากพูดอะไรลูก
<laughs> ฝากถึงลำปอกหน่อยลูก
ฝากถึงแม่ลำปอก
ก็ต้องขอบคุณแรงเชียร์แรงใจทุกคนด้วย เพราะว่าที่มาถึงจุดนี้ถ้าไม่มีพวกกำลังใจก็ไม่สามารถมาถึงได้อะ
โอเคหมายบ้างหมายบ้าง วันนี้
กบพี่กบ
ค่ะ หนูก็พี่สุดนะคะ ก็ภูมิใจที่ได้แมตช์เอเชียนเกมแมตช์นี้ค่ะ เป็นเหรียญแรกค่ะ ในเอเชียนเกมค่ะ ก็อยากตอนนี้ก็อยากมีงานทำอะค่ะ เพราะยังไม่มีงานทำค่ะ
โอเคค่ะสุดท้ายแล้วพูดถึงแฟนๆกันนิดนึงค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะพี่น้องชาวไทยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าทุกคนที่ติดตามเราพยายามส่งกำลังใจมาให้เราหนูยอมรับว่าหนูได้รับกำลังใจเยอะมากแล้วก็คือแบบ คือมันล้นจนล้นจนคิดว่าแบบเฮ้ยคนเชียร์เราขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เชียร์4ผลัด4คูณ100 เมตรหญิงนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค โอเค อ่ะเป็นตัวแทนน้องๆแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะสู้ๆทุกคนเต็มที่แล้วอยากให้กวยพูดแทนน้องๆหน่อยค่ะ
ได้ครับ ก็วันนี้ก็เราคว้าเหรียญให้ประเทศไทยไม่ได้ครับแต่ว่า พวกเราแล้วก็น้องๆในทีมได้ ทำความสามารถของตัวเองดึงศักยภาพของวันนี้ออกมาได้เต็มที่ที่สุดแล้วครับเราก็ คว้าที่4มาได้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วครับน้องๆที่มีอาการตึงแล้วก็ได้ทำการออกฟาวออกอะไร ที่เราได้หวัง มาเพื่อ4 คูณ 100แล้วก็ หวังให้น้องไม่มีอาการบาดเจ็บในภายภาคหน้าด้วยครับเพราะว่าเราก็ยังมีแมตช์ใหญ่ๆ qualify เพื่อไปโอลิมปิกแล้วก็มี World Relay อีกในปีหน้าครับถ้าบาดเจ็บครั้งนี้ก็อาจจะพักยาวก็อาจจะไม่มีลุ้นไปโอลิมปิกครับ ก็มีน้องต้าไม้สองมีอาการ ตึงแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อแฮมสตริงข้างซ้ายแล้วก็ปวดข้อเท้าข้างขวาครับจากการวิ่ง100 เมตร ก็ทำให้น้อง ดึงศักยภาพออกมาไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ครับแต่ว่า เราก็เชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวน้องครับก็ น้องก็พาไม้มาให้ผมได้ผมก็ดีใจมากๆแล้วก็น้องไม่มีอาการบาดเจ็บด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วครับ แล้วก็น้องบิวภูริพลก็มีอาการตึงจากการลง100 เมตร3เที่ยวแล้วก็200เที่ยวหนึ่งครับมันก็ตึงแล้วก็เราไม่อยากให้น้องบิวเสี่ยงที่จะลง200 เมตรด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันตึงแล้วก็บาดเจ็บแล้วก็มันจะ รักษายาวแล้วก็อาจจะเสี่ยงที่จะ qualify โอลิมปิกยากครับ
ตัวกวยเองอะค่ะ คือมองว่าการที่ทั้งต้าที่ถอนออกจากรอบชิง100 เมตรเนาะแล้วก็บิวที่ ไม่ได้ลง200 เมตรอย่างเงี้ย คุ้มไหมกับการที่
ผมว่าเราคุ้มนะครับเพราะว่าเราได้พักน้องๆเพื่อที่จะให้อาการตึงแล้วก็อาการบาดเจ็บเล็กน้อยเหล่านั้นได้หายแล้วก็ร่างกายฟื้นกลับมาเพื่อที่จะลงมามีโอกาสลุ้นเหรียญ ของผลัด4x100ที่เรา ฝึกฝนแล้วก็เน้นมาตลอดก็ เราก็ทำได้เต็มที่แบบเต็มที่ที่สุดแล้วครับสำหรับร่างกายน้องๆแล้วก็สำหรับตัวพวกผมเองก็ ต้องขอโทษพี่น้องชาวไทยที่เชียร์อยู่ด้วยครับที่คว้าเหรียญผลัด4x100ในวันนี้มาไม่ได้ครับ
คืออันนี้เป็นเหรียญความหวังของเราที่สุดเลยใช่ไหมหมายถึงว่าที่คุยกันมาเนี่ยคือทุกคนพร้อมทิ้งเหรียญส่วนตัวเพื่อเหรียญนี้
น้องๆไม่ได้พร้อมทิ้งเหรียญส่วนตัวครับเพราะว่า เหตุการณ์มันอุบัติเหตุณช่วงเวลานั้นเพราะว่าน้อง วิ่ง3เที่ยวมันหนักมากสำหรับน้องๆครับเพราะว่าน้องต้องวิ่ง89% ตลอดตั้งแต่รอบคัดเลยครับก็ทำให้กล้ามเนื้อมันโอเวอร์แล้วก็ มันจะมีแบบกล้ามเนื้อมันเสี่ยงฉีกขาดได้ครับแล้วก็เราก็หวังมากๆครับ4x100เพื่อที่จะคว้าเหรียญมาให้ได้แต่ก็มีอาการอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะระหว่างช่วงการแข่งขันก็ไม่อยากให้ มีใครคาดคิดให้เกิดขึ้นครับ
สุดท้ายพูดถึงโอกาสในการไปโอลิมปิกนิดนึง
ก็ โอกาสในการไปโอลิมปิกครั้งนี้ผมรู้สึกว่า น้องบิวภูริพลทำเวลาได้ 10.02 เกือบจะลง 9 แล้ว แล้วก็น้องต้าสรอัดก็ทำเวลาได้ 10.16 ผมคิดว่าทีมเราแบบโอเคมาก แล้วก็ ผมกับน้องไฟเตอร์ก็จะพยายามทำเวลาให้ดี เพื่อที่จะมาช่วยส่งเสริมน้องๆสองคนนี้ที่แบบเวลาแบบดีมากๆสำหรับ ตัวแทนของประเทศไทยในครั้งนี้ ผมว่าเรา เวลาเดี่ยวของเราดีกว่าตอนที่ทำลายสถิติประเทศไทยอีก ผมคิดว่าเราสามารถ กลับมาฟื้นฟูร่างกายกลับมาคว้าตั๋วไปโอลิมปิกได้ครับ
ขอบคุณมาก ฝากให้กำลังใจน้องๆด้วยนะ